สวัสดีครับ เอ่อ ถ้าที่บ้านคุณนะฮะ มีสัญลักษณ์นี้ ที่นี่มีฟรี Wi-Fi ของ by tot นะฮะ เดี๋ยวพวกเราจะมาสอนนะฮะ ว่าวิธีการสมัครจะเป็นยังไงครับ ติดตามรับชมได้เลยนะครับ นี่นะครับ ขั้นตอนที่หนึ่งคือให้คุณคลิกเข้าไปในนี้นะครับ เอาละครับ เรามาถึงขั้นตอนที่สองกันต่อไปนะฮะ ขั้นตอนที่สองเมื่อเราเข้าเว็บอย่างนี้ได้แล้ว เออเรา มันอันแรกนะครับ คือรหัสเนี่ยที่มันบอกว่าเข้าสู่ระบบล็อกอินเนี่ยฮะ นี่ แล้วก็ให้เราใส่รหัสผู้ใช้อะไรที่เราสมัครไว้ รหัสผ่านที่เราตั้งไว้นะฮะ และถ้าเราอยากจะจำหรือ หรือจะให้มันเข้าอัตโนมัติ แต่มันไม่สามารถเข้าอัตโนมัติได้แล้ว เราก็ต้องกดจำว่าจำมันจะจำรหัสไอมันจะจำ ไอ ดี ทั้งรหัสผ่านนะฮะ แล้วก็ถ้าเราจะเล่นอีกครั้งเราก็กดอันนี้ฮะ นี่เข้าสู่ เข้าสู่ระบบ นี่นะฮะ ถ้าเข้าสู่ระบบเสร็จปุ๊บมันก็จะ เดี๋ยวผมค่อยอธิบายทีหลังว่ะอ่ะฮะ นี่ถ้าคุณยังไม่มีนะฮะ ผมจะมาสอนสมัครก่อน นี่กดตรงนี้ฮะ มันจะมีสมัครสมาชิกนะฮะ นี่นะครับ นี่หน้าตาของการลงทะเบียนนะฮะ นี่ฮะ ตอนแรกเราก็ต้องใส่บัตรประชาชนก่อนนะฮะ นี่ใส่ใส่ไปเลย แต่ถ้าใครอยากง่ายๆนะฮะ ไปที่ Google แล้วก็เขียน เขียนว่าสุ่มบัตรประชาชน สิบสาม หลัก แค่นั้นนะฮะ แล้วกดอะไรก็ได้ มันก็จะสุ่มให้เลย แล้วจะมีตัวเลขให้ แล้วคุณก็มากรอบนี่ได้ ปุ๊บ อ่า ส่วนในการลงชื่อนะฮะ เราก็เขียนชื่ออะไรก็ได้ นามสกุลอะไรก็ได้ เบอร์มือถือใส่อะไรก็มั่วก็ได้ อีเมลก็มั่วก็ได้ แล้วก็มาใส่อะไรมันไม่รู้ หนึ่งบวกหนึ่งบวกสองอะไรมันไม่รู้นะฮะ เดี๋ยวไปต่อไปเลยฮะ นี่นะฮะ พอคุณสมัครเสร็จปุ๊บ มันก็จะได้อย่างนี้ นี่ คุณสามารถเข้าใช้ ICT free wifi ได้แล้ว user ของคุณก็อะไรของคุณก็ตามนะฮะ และให้คุณกด go to login นะฮะ แล้วจะขึ้นหน้าอย่างนี้ นี่นะฮะ พอคุณสมัครเสร็จแล้วคุณก็ใส่รหัสผู้ใช้ไป และรหัสผ่านนะฮะ แล้วกดเข้าสู่ระบบนะครับ นี่นะ พอคุณเข้าระบบเสร็จแล้วเรียบร้อยอะไรแล้ว มันก็จะขึ้นอย่างนี้ให้ แปลว่ามันเล่นได้สองชั่วโมง และคุณก็สามารถกำลังไปหน้าหลักได้นะฮะ แล้วก็ตาม มันจะเล่นสองชั่วโมง พอสองชั่วโมงเสร็จ มันจะตัดทันที และให้คุณมาต่อใหม่ อย่างนั้นแหละครับ ขอบคุณมากครับที่รับชม บ๊ายบาย